สวัสดีค่ะ กลับมาจากกฐินแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นหลายๆคนเนาะค่ะมารอถ่ายรูปเนาะค่ะ นี่เลย เบิ่งเอาพี่น้องไผรอกว่าไผเพิ่นว่าซั่นแหละเนาะค่ะ มาจากไสกันนะคะนี่นะ
นครพนมครับ มาจากค่ายอุเทนนครพนมครับ
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ฮอดพี้คะ
โอ้ที่ไปที่ไปเขาวงครับ
สิไปเขาวง
ครับ
ก็เลยแวะซะก่อนเนาะค่ะ
แวะมาเยี่ยมยามลุงพลครับ
ค่ะ
โอ้บรรยากาศดีนะครับ
มาแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็ได้ไปถวายกฐินกันกองที่เจ็ดแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ในเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวข่าวพ่อลุงพล